ศัตรูไปด้วยกัน
ชีวิตแลกด้วยชีวิต ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซ่อนไปก็เท่านั้น เล็งยิงไฟบอล พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
กำลังไปช่วย
เล็งยิง กลางเป้า เปิดฟ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood.
กลางเป้า
ขอโทษด้วย
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Dragon and Slayer have appeared.
ใจเย็นๆ เราชนะได้ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Dragon has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
Slayer has been defeated.
ซ่อนไปก็เท่านั้น เล็งยิง
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต ออกไป เล็งยิง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป เปิดตา เข้ามา เป้า เล็งยิง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป้า
ถอย
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง เป้า ออกไป ตาบอดไปซะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เล็งยิง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ถอย
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
You have been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
คำสัญญาจะคงอยู่ตลอดไป
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้ ซ่อนไปก็เท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต เล็งยิง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล็งยิง
Slayer has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
An enemy has been defeated.
ข้าจะอยู่การเลวร้ายนี่เอง
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอย
เล็งยิง
โจมตี Dark Slayer
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
Dark Slayer has been defeated.
ถอย
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว เลือดของฉันเหลือน้อย
Your team has destroyed a tower.
เล็งยิง เปิดตา ชีวิตแลกด้วยชีวิต
An Enemy has been defeated. Ally has been defeated. You have been defeated. Enemy ultimate!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความโลภของมนุษย์นั่นแหละที่สร้างเสียเสมอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ความทรงจำจะยังคงอยู่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
และจะอยู่ตลอดไป
เฟนิกซ์
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
Holy Dragon has been defeated.
ซ่อนไปก็เท่านั้น เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
ถอย
ซ่อนไปก็เท่านั้น
โจมตี
An ally has been defeated.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต ออกไป
Shut down.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป เปิดฟ้า
You have defeated an enemy.
เคลียร์ creep เลน Dark ที
ซ่อนไปก็เท่านั้น
An enemy has been defeated.
เปิดฟ้า
ถอย
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
โจมตี เฟนิกซ์บ้านของเรากำลังถูกโจมตี ถอย
เล็งยิง
รวมตัว
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
An ally has been defeated. You have been defeated.
อยู่เคียงข้าง
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Ultimate. An enemy has been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Onslaught.
ความโลภของมนุษย์นั่นแหละที่สร้างเสียเสมอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
You have defeated an enemy.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัวโจมตี Dark Slayer
ซ่อนไปก็เท่านั้น
An ally has been defeated.
เปิดตา
Shut down!
ถอย
ความทรงจำจะยังคง
พุ่งผ่านไปเลย
เล็งยิง
พุ่งผ่านไปเลย
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ระวังพุ่มไม้
ไฟบอล
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้สินะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Infinite Slayer has been defeated.
ถอย
เล็งยิง
ถอย
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่ปกปิดมันเอาไว้
รวมตัว ถอย
An ally has been defeated.
ความทรงจำจะยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
ถอย ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
An ally has been defeated.
ออกไป ซ่อนไปก็เท่านั้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เล็งยิง เปิดตา
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
โจมตีบ้านของเรากำลังถูกโจมตี รวมตัว
พูดดีๆด้วยคงไม่
Your team has destroyed a tower.
สมัครไปก็เท่านั้น
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Victory!
ภารกิจในครั้ง